คุณรู้จักเกมเตตริสกันไหมครับ เกมที่มันเป็นแท่ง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 แล้วเราก็ต้องเลื่อนให้มันพอดีกับรู มีคำคำหนึ่งครับ เขาเรียกว่าปรากฏการณ์เตตริส มันดีหรือว่าไม่ดีแล้วมีผลกับชีวิตคุณอย่างไร ติดตามกันได้ใน Podcast วันนี้ครับ สวัสดีครับ ผมมิ้นท์อุกิจตั้งสุกุลจาก Minted Academy แหล่งรวมความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ที่นำไปใช้ได้จริง Podcast วันนี้ครับก็เป็นตอนต่อเนื่องนะครับ ตอนที่ สาม แล้วจากหนังสือชื่อว่า The Happiness Advantage นะครับ ความสุขกับความสำเร็จอะไรเกิดก่อนกัน บอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เอาหนังสือทั้งเล่มมาเล่านะครับ ตอนนี้จะเป็นตอนที่สาม ซึ่งจะเป็นตอนสุดท้ายที่ผมจะนำมาเล่า เพราะว่าหลักการในหนังสือเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด หลักการ ผมนำมาเล่าทั้งหมด สาม หลักการ และหวังว่าทุกคนจะไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่าน และลองนำหลักการในหนังสือเล่มนี้มาลองใช้กับชีวิตของคุณดูครับ หลักการข้อที่สามของวันนี้นะครับ ชื่อว่าปรากฏการณ์เตตริส เมื่อเดือนกันยายนครับ ปี สองพันห้า ผู้เขียนเนี่ยเขาสลึมสลือนะครับ เดินออกมาจากหอพัก แล้วก็พุ่งตรงไปที่รถยนต์คันหนึ่งครับ ซึ่งสมองเขาเนี่ยกำลังคิดว่าเขาจะขโมยรถตำรวจคันนี้อย่างไรดี ใช่ครับ ผมพูดไม่ผิดและนี่คือเรื่องจริง ผู้เขียนเนี่ยพยายามจะขโมยรถตำรวจครับในเช้าวันหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่เขาเล่นเกมเมื่อคืนนี้ ติดกันมา ห้า ชั่วโมง แล้วก็นอนตอนตีสี่ เกมที่เขาเล่นเนี่ยมันชื่อเกมว่า Grand Theft Auto พูดง่ายๆว่าเป็นเกมที่คนที่เล่นเนี่ยนะครับจะต้องเป็นหัวขโมย มองหารถตำรวจแล้วก็เข้าไปกดปุ่มเปิดประตูดึงตำรวจออกมา แล้วก็ยึดรถตำรวจ เขาเล่น จนอินว่าเขาคือบทบาทของขโมยครับ แล้วสมองเขาเนี่ยก็เลยสั่งการว่าเมื่อเขาออกมาใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยให้มองหารถยนต์ที่ต้องการจะขโมย โชคดีครับที่ตอนที่เขากำลังจะเงื้อมือไปเปิดประตูรถตำรวจเนี่ยตำรวจหันมาพอดี และเขาก็มีสติคิดขึ้นได้ว่าเฮ้ย กำลังทำอะไรอยู่นี่ อ๋อ สมองกำลังสั่งการเราจากสิ่งที่เราเสพติดกันมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งครับ เมื่อปี สองพันสอง ชาวอังกฤษคนหนึ่งครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ ชื่อว่าฟาริสชอบดาดนะครับ เขาถูกสั่งจำคุก สี่ เดือน โทษฐานที่เขาไม่ยอมปิดมือถือครับ ระหว่างที่เครื่องเนี่ยกำลังจะ take off นะครับ บินจากอียิปต์ไปที่อังกฤษ คำถามก็คือทำไมถึงไม่ยอมปิดมือถือ มันง่ายๆแค่นี้เอง เพราะว่าเขากำลังอินกับการเล่นเกมครับ ซึ่งเกมเกมนั้นคือเกมเตตริสนะครับ ใครที่ไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวผม insert รูปเกมเตตริสให้ทุกคนเห็นนะครับ มันก็เป็น เป็นแท่งๆนะครับ มาจับหมุนให้มันพอดีกับรูนะครับ เกมเตตริสเนี่ยเล่นแล้วมันจะเริ่มเสพติดครับ เขามีการทดลองจากนักจิตวิทยากลุ่มหนึ่งนะครับ ทดลองกับนักศึกษาประมาณ ยี่สิบเจ็ด คน ให้เล่นเกมเตตริสนะครับ ติดกัน สาม วัน วันละหลายชั่วโมงเลยนะ แล้วก็ดูผลลัพธ์ครับว่าหลังจากเล่นวันละหลายชั่วโมงสามวันเนี่ยนักศึกษาเหล่านั้นก็ออกไปใช้ชีวิตครับแต่ปรากฏว่านักศึกษาเหล่านั้นกลับมาบอกว่าไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปอะไรก็ตามแต่เขาจะมองหาสิ่งของที่มันเป็นแท่ง แล้วจะมองหารูและสมองเขาจะหาทางบิดแท่งนี้ให้มันพอดีกับรูซึ่งมันเป็นหนึ่งในวิธีการคิดของเกมที่เราจะต้องเอาของเนี่ยที่มันไม่พอดีนะครับมาใส่ลงไปในรูให้มันพอดีให้ได้ แล้วผลลัพธ์ก็เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ครับที่เล่นเกมเตตริสติดกันหลายๆวันเนี่ยมองหาไม่ว่าจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตเห็นกล่องซีเรียลก็มองว่ากล่องซีเรียลนั้นจะสามารถมาใส่รูนี้ได้พอดีไหมมีช่องว่างเหลือหรือเปล่า เขาเลยเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเป็นปรากฏการณ์เตตริสครับคือการที่สมองเนี่ยเสพอะไรมากๆแล้วสมองก็จะตีความจากสิ่งที่เราเสพเนี่ยว่าทุกสิ่งหลังจากนั้นเนี่ยมันจะคล้ายๆกับสิ่งที่เราเสพเหมือนเราเล่นเกมว่าเราเป็นโจรพอมาในชีวิตจริงครับพอเราเล่นเกมเยอะๆเนี่ยบางทีเราก็ทำผิดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเพราะสมองมันหลอกเราครับนักจิตวิทยาเนี่ยเขาสรุปปรากฏการณ์นี้นะครับว่าเป็นกระบวนการทำงานของร่างกายเมื่อเราเล่นเกมซ้ำๆเนี่ยส่งผลให้เราเห็นภาพติดตาที่ฝังในความคิดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cognitive after image ครับมันฝังลงไปแล้วเราก็เลยติดตามเหมือนเวลาเราดูหนังผีเนาะเราก็นอนไม่ค่อยหลับแล้วปรากฏการณ์เตตริสเนี่ยมันมาเกิดขึ้นในที่ทำงานของเราได้ไหมเกิดขึ้นได้ครับเกิดขึ้นกับคนที่เขายึดติดกับวิธีคิดเดิมๆวิธีทำงานเดิมๆครับเช่นคนที่ชอบบ่นแต่เรื่องเดิมๆบ่นว่าชีวิตมีแต่เรื่องแย่ๆรถมันก็ติดอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นก็มีแต่ข้อเสียครับยกตัวอย่างเช่นในสถานการณ์เดียวกันนะครับมีพนักงานอยู่สองคนเดินออกมาที่หน้าต่างพนักงานคนหนึ่งมองไปที่ท้องฟ้าแล้วก็บอกว่าเฮ้ยดีจังวันนี้แดดแรงพนักงานอีกคนหนึ่งก็เดินมาครับแล้วก็มองไปที่ท้องฟ้าแล้วก็บอกว่าโอ้โหอากาศไม่น่าร้อนตับแตกขนาดนี้เลยสถานการณ์เดียวกันคนหนึ่งบอกว่าดีจังที่แดดแรงอีกคนหนึ่งบอกว่าอากาศร้อนตับแตกนี่แหละครับคือการแปลผลของสมองจากประสบการณ์ในอดีตครับซึ่งเป็นผลลัพธ์ของการฝึกฝนในอดีตของเรานะครับว่าสมองเราเนี่ยถูกฝึกมาแบบไหนเราก็จะเห็นและตีความเหตุการณ์นั้นเป็นแบบนั้นถ้าเราถูกฝึกมาว่าเรามองโลกในแง่ไม่ดีเราเห็นแดดเราก็จะบอกว่าแดดมันร้อนไม่น่าออกไปเลยถ้าเราถูกฝึกให้เราฝึกมองโลกในแง่ดีพอเราเห็นแดดปุ๊บเราก็รู้สึกว่าดีจังเลยนะแดดแรงมีอีกหนึ่งการทดลองที่น่าสนใจครับแล้วก็โด่งดังมากในด้านจิตวิทยานะครับเขาให้ผู้ร่วมการทดลองเนี่ยมานั่งดูวิดีโอวิดีโอหนึ่งนะครับแล้วเขาก็บอกผู้ร่วมการทดลองว่าให้นับในวิดีโอนี้ว่ามีการส่งบอลกี่ครั้งในวิดีโอเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเล่นบาสเกตบอลเนี่ยนะครับมาส่งบอลกันคนที่ดูวิดีโอเนี่ยก็จะนั่งนับว่ามีการส่งบอลทั้งหมดกี่ครั้งแต่ระหว่างที่เปิดวิดีโอเนี่ยครับไปแค่ยี่สิบห้าวินาทีจะมีคนใส่ชุดกอริลลาตัวหนึ่งนะครับออกมายืนยืนถึงห้าวินาทีนะครับแล้วก็เข้าไป จบการทดลองเนี่ยเขาก็มาถามผู้ร่วมการทดลองว่านอกจากจะนับว่าได้กี่ครั้งเนี่ย เห็นอะไรผิดปกติไหม คนส่วนใหญ่บอกว่าไม่เห็นอะไรผิดปกติ แม้กระทั่งว่าเขาเฉลยว่ามีกอริลลาเดินออกมานะครับคนที่ร่วมการทดลองเนี่ยบอกว่าเป็นไปไม่ได้ไม่เชื่อขอ retape ให้ดูหน่อยแล้วตอน retape ย้อนหลังเนี่ยก็เห็นจริงๆว่ามีกอริลลาตัวใหญ่ๆเดินออกมาตรงกลางจอแล้วก็เดินเข้าไปครับปรากฏการณ์นี้เขาเรียกว่าการตาบอดเพราะความไม่ใส่ใจครับ inattentional blindness สรุปง่ายๆครับสมองเราจะเห็นสิ่งที่เรามองหาเท่านั้นเรากำลังมองหาจำนวนการส่งลูกบอลครับเพราะฉะนั้นสมองเลยกรองข้อมูลที่เราไม่ได้มองหาเนี่ยออกไปแม้ว่ามันจะโจ่งแจ้งอยู่ตรงหน้าก็ตามจากที่ผมเล่ามาเนี่ยเรานำปรากฏการณ์เตตริสเนี่ยแล้วก็วิธีการที่สมองเนี่ยจะเห็นสิ่งที่เราหามาใช้ในเชิงบวกได้ไหมได้ครับ เพราะเมื่อเราสั่งสมองนะครับให้มองหาแต่เรื่องดีๆเราก็จะเห็นแต่เรื่องดีๆเมื่อเราเห็นแต่เรื่องดีๆเราก็จะรู้สึกดีเมื่อเรารู้สึกดีเราก็จะมีความสุขเมื่อเรามีความสุขเราทำอะไรก็ตามแต่เราจะทำมันอย่างเต็มที่แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จนี่คือแก่นหรือว่าแกนที่เกิดจากการทำงานของสมองที่เป็นคำตอบของหนังสือเล่มนี้นะครับว่าความสุขเนี่ยคืออยู่ตรงกลางและความสำเร็จเนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากความสุข ซึ่งมีอีกการทดลองหนึ่งครับนายริชาร์ดไวส์แมนเนี่ยเขาก็สงสัยครับว่าเอ๊ะ ทำไมคนบางคนมันโชคดีเสมอและทำไมคนบางคนมันโชคร้ายเสมอไอ้ทฤษฎีสมองที่บอกกันเมื่อกี้ไอ้นักจิตวิทยาที่บอกว่าสมองจะเห็นแต่สิ่งที่เราหาเนี่ยจริงหรือเขาก็เลยจัดทำการทดลองอีกการทดลองหนึ่งครับนายไวส์แมนเนี่ยนะครับให้ผู้เข้าร่วมการทดลองเนี่ยทดลองแบบนี้ครับเขาให้หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งกับผู้เข้าร่วมทดลองแล้วเขาบอกว่าจงนับว่าในหนังสือพิมพ์ฉบับนี้มีภาพทั้งหมดกี่ภาพ ผลลัพธ์นี่น่าตกใจมากครับ กลุ่มคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโชคดีเสมอเนี่ยใช้เวลานับเนี่ยนะครับหลักวินาทีแต่กลุ่มคนที่รู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายเสมอเนี่ยใช้เวลานับจำนวนภาพเนี่ยนะครับสองนาทีกว่าๆพูดง่ายๆว่าใช้เวลามากกว่าประมาณ สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำไมจึงเป็นเช่นนั้นครับคำตอบมันอยู่ที่ว่าในหน้าสองของหนังสือพิมพ์มีข้อความตัวใหญ่ๆเขียนเอาไว้เลยนะครับว่าไม่ต้องนับแล้วหนังสือพิมพ์ฉบับนี้มีภาพทั้งหมดสี่สิบสามภาพ คนที่รู้สึกว่าตัวเองโชคดีเปิดมาปุ๊บเขาเห็นข้อความเขาก็ตอบได้ทันทีว่าสี่สิบสามภาพ แต่คนที่รู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายไม่อ่านแม้กระทั่งข้อความที่อยู่ตรงหน้านั่งนับแต่ภาพไปเรื่อยๆครับก็เลยใช้เวลานานกว่าปกติ เหมือนปรากฏการณ์กอริลลาไหมครับที่เขาให้ผู้เข้าร่วมทดลองเนี่ยนับการส่งลูกบอล แล้วมีกอริลลาเดินออกมาตรงหน้าเหมือนมีโอกาสดีๆเดินออกมาต่อหน้าคุณน่ะ คนบางกลุ่มกลับมองไม่เห็นแม้ว่ามันโจ่งแจ้งครับ ที่น่าเจ็บปวดกว่านั้นครับในหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะครับถ้าคุณเปิดเลยหน้าสองมาจนถึงหน้ากลางครับเขาจะมีข้อความตัวใหญ่ๆอีกอันนึงเขียนว่า หยุดนับได้แล้วไปบอกนักวิจัยว่าคุณเห็นข้อความนี้แล้วรับรางวัลทันที สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ คนส่วนใหญ่ที่คิดว่าตัวเองโชคไม่ดีครับไม่มีใครเห็นข้อความนี้เลยแต่กลุ่มคนที่รู้สึกว่าตัวเองโชคดีเห็นข้อความนี้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ไวส์แมนเขาสรุปมาว่าโอกาสที่จะคว้ารางวัลก้อนใหญ่ ซ่อนอยู่รอบตัวเราทุกคนเพียงแต่ว่าเราจะสังเกตเห็นมันหรือไม่ แม้ว่าจะมีคนบอกอยู่ตรงหน้าว่ามีเงินรออยู่แล้วให้คุณไปรับแต่หลายคนครับกลับมองไม่เห็นสมองของคนที่คิดลบเนี่ยจะมองไม่เห็นโอกาสที่ผ่านมาตรงหน้าแต่สมองของคนที่คิดบวกเนี่ยนะครับจะเปิดรับโอกาสอย่างสม่ำเสมอซึ่งนักวิจัยเนี่ยเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการป้อนคำสั่งล่วงหน้าให้สมองภาษาอังกฤษเรียกว่า predictive encoding ครับ การเชื่อมั่นว่าผลลัพธ์ที่ตามมาจะต้องเป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจ เป็นเหมือนการป้อนคำสั่งล่วงหน้าส่งผลให้สมองของคุณเนี่ยสังเกตเห็นสิ่งดีๆทันทีที่มันปรากฏ สรุปง่ายๆครับถ้าคุณคาดหวังว่าชีวิตมีแต่เรื่องดีๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆที่มาปรากฏตรงหน้าคุณจะพยายามสั่งให้สมองมองเห็นแต่เรื่องดีๆที่เขาบอกว่าเห็นโอกาสในวิกฤตก็เกิดจากเหตุการณ์นี้แหละครับทุกคนได้รับวิกฤตเหมือนกันแต่คนที่ปรับจูนสมองฝึกให้สมองมองหาแต่เรื่องดีๆจะพยายามมองเหตุการณ์เดียวกันแล้วมองหาว่าในเหตุการณ์นั้นมีโอกาสซ่อนอยู่หรือไม่ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับเขาก็มีวิธีฝึกให้เราฝึกสมองให้สังเกตสิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต วิธีฝึกง่ายๆแบบนี้ครับขอเวลาแค่ห้านาที ให้คุณหาเวลาห้านาทีนะครับบันทึกเรื่องราวดีๆสามอย่างที่เกิดขึ้นในยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าในหนึ่งวัน ทุกวันครับขอให้คุณฝึกอย่างนี้ว่าวันนี้มีเหตุการณ์อะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างประมาณสามอย่างซึ่งการทำแบบนี้ครับมันจะบังคับให้สมองคุณเนี่ยค้นหาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้มีอะไรบ้างที่มันดีกับคุณบ้างเหตุการณ์นั้นอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆก็ได้นะครับเช่นเพื่อนบางคนชงกาแฟให้คุณทานมีใครหยิบช้อนให้คุณมีใครหลีกทางให้คุณคุณต่อคิวขึ้นรถไฟฟ้าแล้วคุณคือคนสุดท้ายที่เข้าไปในรถไฟฟ้าได้พอดีหรือมีใครสักคนหนึ่งยิ้มให้คุณที่เป็นคนแปลกหน้า อะไรก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ขอให้คุณพยายามฝึกสมองมองหาเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วบันทึกมันลงไป ซึ่งบทวิจัยนะครับเขาทดสอบกับนักศึกษาว่าถ้าคนทำแบบนี้ทุกวันวันละห้านาทีเขียนประมาณสามอย่างนะครับถ้าคนทำแบบนี้หนึ่งเดือนสามเดือนแล้วก็หกเดือนครับเขาพบว่าผู้ร่วมการทดลองนะครับที่ทำเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์นะครับจะเห็นผลลัพธ์ว่ามีความสุขมากขึ้นมีความเครียดน้อยลงและมีบางกลุ่มนะครับมีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน แค่ห้านาทีคุณก็สามารถฝึกให้สมองคุณเนี่ยสังเกตเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตครับ และถ้าคุณฝึกบ่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ สมองคุณจะเริ่มมองหาสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ และเริ่มตีความเหตุการณ์ต่างๆในแง่ดี แต่หลายคนก็ถามครับว่าเฮ้ย แล้วอย่างเงี้ยการมองแต่เรื่องดีๆเนี่ยมันจะทำให้เรามองไม่เห็นปัญหาที่แท้จริงหรือเปล่า หนังสือเล่มนี้ก็สงสัยแบบนั้นครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่ว่าคนเราสามารถมองโลกในแง่ดีจนเกินไปได้หรือไม่ หนังสือเล่มนี้ก็ตอบครับว่าได้แน่นอน ดังหลักฐานที่ชัดเจนที่เห็นในไม่กี่ปีมานี้ครับ คนที่เขามองโลกในแง่ดีแบบไม่ลืมหูลืมตา บางครั้งครับมันก็ทำให้เราประมาทในการใช้ชีวิต และแบบไหนถึงจะพอดีหรอ หัวใจสำคัญนะครับ ไม่ใช่การมองข้ามสิ่งแย่ๆทั้งหมดอย่างสิ้นเชิง แต่เป็นการมองโลกในแง่ดีอย่างเหมาะสม มีเหตุผล และอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง นอกจากนี้ครับ วิธีคิดที่คุณควรจะใช้ไม่ใช่การละเลยความเสี่ยง แต่เป็นการให้ความสำคัญกับสิ่งดีๆก่อน ความเสี่ยงนะมี แต่คุณให้ priority หรือให้ความสำคัญกับสิ่งดีๆก่อน เพราะการทำเช่นนี้ไม่เพียงทำให้เรามีความสุขเพิ่มมากขึ้น เขาสรุปแบบนี้ครับว่าคนที่มองโลกในแง่ดีอย่างเหมาะสม จะเป็นผู้ชนะเสมอ ไม่ว่าจะในโลกธุรกิจหรือว่าโลกส่วนตัว การฝึกสมองให้คุ้นชินกับปรากฏการณ์เตตริสเชิงบวกเนี่ยไม่เพียงทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แต่ทำให้เราสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการที่สมองเนี่ยสังเกตแต่เรื่องดีๆรอบๆตัวได้มากยิ่งขึ้นด้วย และการที่คุณฝึกให้สมองเนี่ยสังเกตเรื่องราวดีๆครับ หลายครั้งก็นำไปสู่โอกาสดีๆในชีวิต อย่างเช่นเงิน สองร้อยห้าสิบ เหรียญที่เขาเขียนอยู่ตรงหน้า ว่าใครเห็นข้อความนี้มารับเงินหรือว่ามารับโอกาสทองนี้ไป แล้วผู้ฟังของผมทุกคนล่ะครับ วันนี้คุณเห็นเรื่องราวดีๆอะไรบ้างในชีวิต ผมอยากใช้ Podcast ในตอนนี้นะครับ ชวนทุกคนมาร่วมสนุกกัน ให้คุณบอก สาม เหตุการณ์ดีๆ ในวันนี้ที่คุณเจอ วันที่คุณได้ฟัง Podcast ผมเนี่ย มีเรื่องอะไรบ้างที่คุณรู้สึกว่าเป็นเรื่องดีๆ สาม อย่างในชีวิตคุณ ช่วยคอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้ ใต้คลิปวิดีโอนี้กันหน่อยครับ แบ่งปันเรื่องราวดีๆ มาร่วมกัน ช่วยกัน ฝึกสมองของพวกเราของคนไทยทุกคนครับ ให้ช่วยกันเห็นโอกาสในทุกวิกฤต ให้ช่วยกันพลิกชีวิต จากเหตุการณ์ที่คนบอกว่ามันไม่ดี เราเห็นอะไรดีๆ ในชีวิตของคุณทุกวันนี้บ้างครับ ผมมิ้นท์ อุกฤษตั้งสืบกุลจาก Minted Academy วันนี้สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร เรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ